วันนี้วันดีนะคะ จัดไปโซฟาสวยๆ พร้อมส่งสระบุรีค่ะ สั่งเมื่อวานส่งวันนี้เลย โอ้โห มีที่ไหน ที่นี่ทองใบสตูดิโอสินค้าพร้อมส่งค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรา let's go เมื่อวานลูกค้ามาถึงบอกอุ๊ยเกือบจะมาไม่ทัน มาถึงเกือบ2 ทุ่ม มาจัดโซฟาพร้อมโต๊ะกลาง แล้วก็มีของตกแต่ง แล้วก็ของวางประดับข้างมุมโซฟานะคะ บอกอุ้ยมาที่นี่ได้ครบเลย เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาอีก จะบอกว่าบ้านของเขาเหมือนโชว์รูมเรามาก เขาบอกเฮ้ยมาถึงบอกใช่เลย แล้วเอาตัวอย่างบ้านให้เขาดูโอ้ยเหมือนโชว์รูมคุณปิ๊กเหมือนบ้านเขาเดะเลยค่ะเฮียกับซ้อร้านเพชรเจ้าดังสระบุรีนะคะ เอาเฟอร์ชุดนี้ไปลงด้วย บอกคุณปิ๊กเจ๋งมากอ่ะ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ ที่นี่ที่เดียวทองใบสตูดิโอค่ะ สุดยอดสุดยอด prop ของเขาก็น่ารักมาก เขาเจอน้องหมาสองตัวนี้เขายิ่ง happy มาก บอกว่าไปพร้อมกับโซฟา